สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี๋ Thundersuperbike นะครับวันนี้นะครับพี่ตี๋จะพาทุกท่านนะครับมาชมนางฟ้า โอ้โหสีน้ำเงินสวย ต้องบอกว่านี่คือ Honda CB 500F นะครับคศคันนี้เป็นรถคศ2020 แล้วก็จดทะเบียนปี 2021 พูดง่ายๆว่าจดทะเบียนมาไม่กี่วันนี้เองครับและที่สำคัญครับคันนี้เลขไมล์เพียงหลักร้อยเท่านั้นครับรถใช้มือเดียวสภาพโชว์รูมนะฮะเอาละครับเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมากี่ร้อยกันครับไปชมมาเลยครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์นะฮะเพื่อนๆวิ่งมาเพียงนี่587 กิโลเมตรแท้นะครับนี่เป็นตัว เรียกว่าเป็นตัว minor change แล้วนะครับนี่ เรือนไมล์นะครับเป็นจอสีแล้วนะฮะนี่ครับ ปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมนะครับมือคลัตช์เดิมๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอกับไฟฟ้าเดิมคันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับนี่เห็นไหมฮะแฮนด์เดิมๆหัวโช้คนี่สวยครับไม่มีรอยขัดไม่เรียกว่าไม่มีรอยเลยไม่เคยถอดไม่เคยแกะใดๆทั้งสิ้นนะกุญแจครบ2ดอก นะฮะประกับคันเร่งนะครับเดิมๆมือเบรกเดิมๆครับไม่มีคดไม่มีงอเช่นเดียวกัน สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับนี่ฝาถังนะครับโอ้โหสวยงามครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ คันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะรถวิ่งเพียงหลักร้อยใครซื้อก็ประหยัดหลายหมื่นนะใครซื้อคันนี้ไปประหยัดหลายหมื่นใครซื้อเงินสดต้องบอกว่าประหยัดหลายหมื่นเลยนี่ เบาะซ้อนครับไม่มีขาดไม่มีรูนะคันนี้ไม่มีล้มชนแปะแทบไม่มีรอยขนแมว ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนี่โอ้โหดูไฟหน้าแบบ Full LED นะ แล้วก็ไฟเดียวคู่หน้าก็เป็น LED แล้วนะครับ นี่ครับ ยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์เลยนะครับนี่ดูเลยนี่คือ500กิโลเมตรแท้นะครับจานเบรกด้านหน้านี่ครับเป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับนี่ฮะดูครับให้รถมันเล่าเรื่องแล้วกันนะฮะนี่ฮะใหม่จริงๆกระบอกโช้คล่างด้านหน้าคาลิปเปอร์หน้าจากนิชชิน นี่ครับแผงหม้อน้ำครับเดิมๆนะครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรั่วซึมแล้วดูคอท่อนะครับขาวๆใสๆหน้าเครื่องแห้งๆไม่มีหยดเยิ้มเลยนะครับเห็นไหมครับ มาดูที่แข้งเครื่องครับ แข้งเครื่องฝั่งขวาสวยนะครับนี่ครับโอ้โหไม่มีรอยล้มแปะ น็อตเดิมทุกตัวยังไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเลยนะครับคันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ คันนี้เป็นท่อเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมกัน นี่เป็นไงครับเพื่อนๆกระปุกน้ำมันเบรกนะครับฝั่งซ้ายใสๆจานเบรกด้านหลังนะครับเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นี่ดูยางด้านหลังนะครับดูขนนะฮะยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับ โอ้โหบั้นท้ายเดิมสวยไฟท้ายแบบ LED นะครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับเห็นไหมครับศูนย์ตรงแน่นอนคันนี้ ในส่วนของฝั่งซ้าย นี่ครับ โซ่สเตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มเดิมสวยนะครับไม่มีรอยล้ม แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับดูกันใกล้ๆนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ดูใต้เครื่อง เหมือนรถใหม่นะครับสภาพโชว์รูมนะครับเหมือนเพิ่งแบบว่าเข็นออกมาจากโชว์รูมอะฮะนี่ครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆเลย กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสีสวยนะครับไม่มีรอยหินเลยนะครับไม่มีตำหนิแม้แต่ตัวเดียว นะครับ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยสภาพนี้นะฮะไม่กล้าให้ 99 ให้ไป 98 แล้วกันนะครับ 98% ส่วนรายละเอียดตัวรถเงินดาวน์เงินผ่อนนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยเรามีที่ปรึกษานะครับการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่สุดท้ายนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะฮะพี่ตีขอฝากทุกท่านเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ